สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่บ้านม่วงครับ เทศบาลเมืองบ้านทุ่ม วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปดูหมู่บ้านต้นอย่างเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามพวกเรามาได้เลยครับ
กันเล
เฮ้
ย
นี้เราก็มาอยู่ที่ไร่นาของคุณพ่อต้อมและเพื่อนบ้านค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์การอยู่ชีวิตความเป็นอยู่พอเพียงของคุณพ่อและเพื่อนบ้านกันนะคะ เชิญเลยค่ะ อยากให้คุณพ่อต้อมเล่าเรื่องราวค่ะ ก่อนที่จะมาทำเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ
คือ แรกเริ่มเดิมที่ก็เฮาก็เฮ็ด ไร่เฮ็ดนาเนาะตามบรรพบุรุษที่พ่อแม่ เคยเฮ็ดมาตั้งแต่สมัยอดีตก็คือหนึ่งทำนาทำนาปีละหนึ่งครั้งตามฤดูกาล หลังจากนั้นเฮ็ดนาก็มาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะแล้วก็ปลูกผักเลี้ยงหมูนะ
ปลามี
ครับเลี้ยงปลามีสวนปลานะมีสวนปลา คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดเลี้ยงอยู่นี่เฮาสามารถพึ่งพาตัวเองได้สิ่งทุกอย่างหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสร็จแล้วปุ๊บเฮาก็เฮาก็ปลูกผักปลูกผักเสริม ปลูกผักเฮ็ดอาชีพเสริมได้แล้วก็มันมีตลาดเฮาก็หาของหาหยังไปขายตลาดเฮาสามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้ อันดับแรกนี่เฮาหาอยู่หากินให้มันอิ่มท้องซะก่อนแล้วก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน หลังจากเหลือจากนั้นปุ๊บเฮาก็สามารถไปขายในตลาดได้ ซึ่งในหมู่บ้านเฮาไม่มีตลาดร้านค้าชุมชนอยู่ นะ ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนจากของพวกนี้เป็นเงินซื้ออย่างอื่นมาอยู่มากินก็ได้คือกัน
ในการทำ เกษตรหรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ไม่ทราบว่าคุณพ่อต้อมมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรไหมคะ
ครับปัญหาและอุปสรรคมันก็มีนะอันดับแรกก็คือ หนึ่ง แบบเฮาอาศัยฝนฟ้าเนาะเพราะว่า พื้นที่ที่ที่พื้นที่ที่เฮาอยู่นี่ มันบ่มีแหล่งน้ำ เฮาอาศัยตั้งแต่น้ำน้ำตามธรรมชาติอย่างเดียวคือฝน ปีใดฝนดีเฮาก็เฮ็ดนาดีอุดมสมบูรณ์นั่นหมายถึงว่าปูปลาหน้าน้ำเฮาก็มีพร้อมหลายพร้อมปีใดฝนแรงฝนหลาเฮาก็มีได้กินตามอัตภาพแต่ว่าก็บ่ถึงขนาดอดอยาก แต่ว่าสรุปแล้วก็คือได้กินทุกปีปัญหาแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ พืชก็คือมีหอยเชอรี่มีปูมากัดกินพวกเขานาเขาพวกนี้มันก็เสียหายอะไรแต่ว่าเฮาก็แก้ไขปัญหาได้ ระดับหนึ่ง นะ
จ้าขออนุญาตคุณพ่อต้อมนะคะ พาเยี่ยมชมสวนด้วยค่ะ
ครับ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 เชิญทางนี้เลยครับ
จ้า
อันนี้รถยนต์
อธิบายนะครับตรงนี้ ก้อนนั้นนี่ ก้อนนั้นนี่เป็นฟาร์มเฮ็ดเห็ด หลังจากเฮ็ดเห็ดเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็มาเลี้ยงหมู ออกจากเลี้ยงหมูแล้วก็เปลี่ยนสภาพเป็นเดี๋ยวนี้เลี้ยงไก่ นะครับ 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 ออกจากเลี้ยงไก่แล้ว อาชีพเสริมอย่างหนึ่งก็คือ มีเลี้ยงวัวนี่ก็คือคอกวัวนะครับคอกวัว
ถามอะไรพูดไปเลย
ครับคอกวัว
อันนี้คือวัวใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือวัวคอกวัวนะครับ หลังจากนั้นก็ส่วนหนึ่งเราก็จะทำเป็นที่อยู่อาศัย นะเป็นที่อยู่อาศัย ครับ ทำที่อยู่อาศัยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคอกวัวเหมือนกันนะก็นี่ก็คือคอกวัวมันจะมีอยู่สองที่ นะวัวหลายตัวนะครับ แล้วส่วนหนึ่งตรงนี้ก็จะเลี้ยงไก่
บ่ได้บ่น่ะ
ครับ
ฟาร์มอัน ซุ่มไก่ตีอยู่ทางบ่เอาไทยไทยบ่ล่ะ
ครับ ไก่ไก่ชน
ไทย
ไก่
ตรงนี้ไก่ชนก็จะมีไก่ชนด้วย
ครับไทย
ไปทางที่อะไรมา
นะมา เดี๋ยวขอเชิญเยี่ยมชมไก่ชนครับ
ตีไก่ยังกลางแล้ว เห็นมันเป็นงามเนี่ยมันยังงาม
อืม
เอาดึงกันมา
อืม
จังเขาไปเขาบุกมันยัง งามเลย
ครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ไก่ชนที่เลี้ยงไว้ นะซึ่งปกติเขา ก็เลี้ยงไม่ขายแหละครับเลี้ยงไม่ขายตัวหนึ่งก็ตั้งแต่พันห้าร้อยบาทขึ้นไป
อืม
นะพันห้าร้อยบาทถึงสองพัน แต่ละตัวก็ใช้เวลาเลี้ยงไม่เกินสามเดือนห้าเดือนแล้วแต่ถ้าตัวไหนตีดีมีฝีมือหน่อยก็สองพันห้าขึ้นถึงสี่พัน บางตัวเป็นหมื่นที่ตรงนี้นะ
เป็นรายได้เสริม
ตัวใดครับเป็นหมื่น
ฮะไม่บอกแต่มี
<laughs> ตัวนี้เท่าไหรครับ
ครับนะมี
อืม
ครับ
ให้ร้านไก่ย่างไม่กี่บาท
ที่ที่ซุ้มตรงนี้เคยตีไก่หลักแสนมาแล้ว
อ๋อ
นะครับ
แล้วอันนี้มันนี่ยังครับ
อันนี้คือถ่าน ถ่านที่เอาไว้ใช้เองนะครับถ่านเราเผาเองไว้ใช้เองนะครับถ่าน นะครับแล้วก็อันนี้คือหญ้าคา หญ้าคาที่เอามาไว้ถ้าเฮ็ดไผ่หญ้า เช่นยกตัวอย่างนี้คือทำเสร็จแล้ว นะครับตรงเนี้ย เราเกี่ยวมาไว้เองทำเองใช้เองไม่ต้องพึ่งพา ไม่คือว่าต้องซื้อสังกะสี นะครับตรงนี้ใช้เองอย่างน้อยห้าปีสิบปีได้อยู่แต่ละแต่ละอย่างนะครับ
อยากจะถามพ่อต้อมว่าอยากให้พ่อต้อมพูดเกี่ยวกับแนวคิดนะครับสำหรับคนรุ่นหลังเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในอุดมคติของพ่อต้อมนะครับ
ครับ ก็อยากจะฝากถึงเยาวชนคนรุ่นหลัง นะครับว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราทำอันดับแรกหนึ่ง ต้องรู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่ ต้องรู้จักคำว่าพอใจในตัวเองสิ่งในในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ นะในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ว่าพอใจแบบไหนยังไงนะ แล้วก็ไม่ต้องตามแฟชั่นไม่ต้องตามสมัยพอใจในสิ่งที่ที่ตัวเองมีอยู่ นะ อะไรก็แล้วแต่หลังจากทำเสร็จปุ๊บเหลือกินเหลือเก็บ เหลือใช้ค่อยเอาไปขาย นะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพอใจพอเพียงนะ พอเพียงได้และก็ต้องเพียงพอด้วย นะถึงจะถือว่าพอเพียงจริงๆนะครับ
เพราะว่ามูลจะออกสีครับ ผมว่าตัวไหนสุขภาพดี
มันจะเป็นเหลว เนี่ย